ที่ราชดำเนินในทุกวันนี้รัฐบาลยังไม่สามารถที่จะจับตัวคนที่มาฆ่าพี่น้องประชาชนได้เลย นี่คือความไม่มีประสิทธิภาพ นี่คือความที่ไม่ได้เป็นนักบริหารที่เป็นมืออาชีพ ที่จะมาปกปักมาดูแลผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน
ไม่คุณจะต้องท้าตีแบตทุกวันเนี่ย
ท้าตีแบตด้วยนะ
น้องตีแบตทุกอันนะ
ประชาชนหลายๆคนบอกว่าไม่ต้องไปรับท้าดีเบตเขาหรอกครับวันนี้ คุณมีนโยบายจะมาทำอะไรทำงานอะไรให้กับพี่น้องประชาชนเขาให้เขาฝากผีฝากไข้ได้เนี่ย เราพูดตรงนี้ดีกว่าอย่าไปแข่งพูดกับคนบางพรรคเขาเลยนั่นเขาเก่งมาตั้งแต่สมัยไหนสมัยไรแล้วนะครับ
วันนี้ดิฉัน
และมันก็ได้อยู่แค่ภาคใต้นั่นแหละ แต่ก็ได้ไม่หมดหรอกครับ54ที่นั่งเนี่ยเที่ยวนี้อย่างเก่งพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้สัก40กว่า ยังไงพรรคอื่นก็ต้องเอาที่นั่งไป เหตุเพราะว่าผู้บริหารของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไม่ได้สร้างความประทับใจให้แก่ประชาชน พี่น้องคิดดูอย่างเรือล่มที่อยุธยาเนี่ย เรือล่มวันที่31พฤษภาคมกว่าจะกู้เรือได้เนี่ย13วัน ประชาชนเดือดร้อนไปหมดทุกหย่อมย่า ตลิ่งพังเนี่ยเป็นร้อยร้อยเมตรบ้านพัง20-30หลังปลาตายกันเป็นเบือเสียหายไปเท่าไหร่ นี่ถ้าให้กูเป็นนายกนะวันแรกกูก็กู้เรือได้แล้วจะไปยากอะไรสั่งกองทัพเรือเอาเรือรบมาลากมันออกไปมันก็พ้น จุดที่จะขวางทางน้ำนี่อภิสิทธิ์มันไม่มีสมอง มันถึงปล่อยเป็นอย่างนั้น พี่น้องครับ เป็นนายก2 ปีครึ่งชาวบ้านเดือดร้อนไปหมดทั่วทุกหย่อมหญ้า ไปที่ไหนมีแต่คนด่าอภิสิทธิ์ให้ผมฟัง ผมบอกพอแล้วไม่ต้องด่าให้กูด่ามั่งสิชิบหายมึงแย่งด่าหมด ผมเลยด่าอภิสิทธิ์แทนไง
เดี๋ยวเวลาจะไม่พอพอจบม.6 เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไปต่อรามคำแหงเลย3 ปีจบนิติศาสตร์ก็เป็นเรื่องที่จะมาฝากพี่น้องประชาชนนะ ผมพูดต่อไปครับเรื่องของ ภาพรวม เรื่องกองทุนหมู่บ้านเนี่ย เราจะเพิ่มเงินกองทุนหมู่บ้านจาก1 ล้านบาท เป็น2 ล้านบาทครับขุดแม่น้ำสี่สายมันก็ไม่สำเร็จเพราะว่าน้ำทะเลเนี่ยมันจะสูงกว่าแผ่นดินเนี่ยประมาณ7 เมตร เพราะฉะนั้นมีทางเดียวกำไรไม่ต้องใช้เงิน ทำให้ได้กำไรรู้ไหมเพราะว่าพื้นที่เนี่ย300 ตารางกิโลเมตรมันขายได้ไง นี่คือความคิดของพวกเราครับนี่เมื่อวานผมไม่ออกทีวีฝ่ายตรงข้ามบอกโอ้โหเป็นไปไม่ได้จะเอาเงินที่ไหนผมไม่ออกทีวีที่หลวงไอ้ตรงนู้นก็จะเงินที่ไหนตรงนี้เอาเงินที่ไหนถามแล้วนะ ยังพูดไม่หมดมันเยอะพูดไม่หมดเขาบอกให้บอกนี่เบี้ยผู้สูง